เครื่องมือ เอ ไอ ช่วยสร้างเว็บไซต์คุณง่ายนิดเดียวไปดูกัน สวัสดีครับ คุณอยู่กับตางนะครับ ซี อี โอ บริษัท KTn develop นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเครื่องมือ เอ ไอ นะครับในการช่วยสร้างเว็บไซต์ครับ ซึ่งโอเคครับ หลายๆ คนบอกเอ้ยอย่างนี้เนี่ยทำให้เราตกงานหรือเปล่า บอกไม่ได้ตกงานนะครับ ผมบอกว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณนะครับเห็นภาพครับ ตัวแรกนะครับ ดังไม่แพ้กันนะครับกับตัวเก่าที่มันมีอยู่ก็คือ Wix ครับ Wix Wix.com หลายๆ คนอาจจะเคยเข้าใจและเคยเข้าใจว่า อ๋อ มันแหละคือเครื่องมือนะครับในการช่วยในการสร้างเว็บไซต์ในการลากวาง แต่ตอนนี้ Wix นะครับทำได้ขนาดนั้นไม่พอนะปรับตัวเองครับ มีตัวใหม่เข้ามาชื่อว่า Wix เอ ดี ไอ นะครับ เป็นตัวพิเศษของ Wix ที่สามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็สร้างออกมาเป็นอะไรครับ สร้างออกมาเป็นเว็บไซต์ เป็น pattern เป็นบล็อก และคุณก็ค่อยไปปรับความต้องการแก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าปรับแก้แล้วเออเนี่ยประมาณนี้นะ แต่ไม่มีเวลาจะทำหรือปรับแก้แล้วรู้สึกว่ามันไม่โดนอ่ะ มันต้องการดีไซน์ มันต้องการคนออกแบบเนี่ยนะครับ ก็มาหา KTn ครับ เราช่วยได้นะครับ ตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือ canva dot com ครับ Canva คือแอปพลิเคชันในการสรรสร้างงาน Presentation สรรสร้างใช่ไหมครับ งานต่างๆ Artwork หรือโพสต์ต่างๆ เขาก็มีฟีเจอร์ทำเว็บไซต์เช่นกันนะครับ ที่เป็น เอ ไอ พิมพ์เข้าไปก็ได้เว็บไซต์ออกมา หมายความว่าอะไรครับ ก็มันมีฟีเจอร์นะครับในการพิมพ์เอา list ไปทำนะครับ ออกมากลายเป็น Presentation นะครับ คุณสามารถแปลง Presentation นั้นนะครับ ออกมาเป็นแพลตฟอร์มบนเว็บไซต์ได้ นั่นก็เป็นตัวที่ง่ายและหลายคนก็เข้าใจ แต่อย่างที่บอกนะครับ Canva เขาก็จะมีข้อจำกัด คือปรับแต่งองค์ประกอบให้มันดูแบบอ่างดูง่ายดูอะไรหรือใส่กิมมิคบางทีมันก็ยังไม่ค่อยที่จะตอบสนองเท่าไหร่ แต่ยังไงคุณก็ได้เว็บไซต์ และคุณก็ได้สิ่งที่คุณจะคุยกับผู้ออกแบบดีไซน์ว่าฉันอยากได้ประมาณนี้มีกี่หน้านู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญ เปรียบเสมือนเรามีปืนที่ดีนะครับ และกระสุนที่ดีนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้ไวมากขึ้นครับ ซึ่งจุดนี้นะครับเราก็จะใช้ เอ ไอ นะครับในการช่วยปรับปรุงงานลูกค้านะครับให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าทุกคนครับหรือทุกคนครับที่อยากทำเว็บไซต์นะครับเราจะช่วยให้คุณนะครับสรรสร้างออกมาเป็นเว็บที่ใช้งานได้จริง ตรงกลุ่มเป้าหมาย และเกิดผลลัพธ์ทางการตลาดอย่างแน่นอนครับ อยากดูรายละเอียดนะครับว่าแต่ตัวเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ทางทีมงานเนี่ยทำเป็นลิงก์แปะไว้ข้างใต้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวกันไปดูได้ตรง description ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากคุณหาบริษัทที่ช่วยคุณนะครับในการเติบโตด้านออนไลน์นะครับ อยากจะเติบโตอยากได้ผลลัพธ์ก็ลองมาปรึกษามาคุยกันได้นะครับ ว่าเราไปด้วยกันได้ไหมนะครับ KTn ครับ We Go Together ครับ ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณครับ สวัสดีครับ